ที่จะให้พี่ฤทธิ์เซ็นนะคะ เปิดหน้าเตรียมไว้เลย และเซ็นเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่า อย่าเพิ่งไปไหนนะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมนะคะกับพี่ฤทธิ์เดอะสตาร์ด้วยนะคะ อ่าเร็วๆนะคะนิดหนึ่งอ่าเดินเข้ามาได้เลยนะคะ เตรียม เตรียมตัวระวังไปเลยนะอ่าเซ็นได้เลย ได้ค่ะอ่าเร็วๆได้ค่ะอ่าเร็วๆนะคะ ใครใครที่บอกว่าตอนนี้ต่อแถวอยู่ เปิดหน้าไว้เลยนะคะ ที่จะให้พี่ฤทธิ์เซ็นเพราะว่ารบกวนนิดนึงแถวยาวมาก ตอนนี้ยาวจริงๆนะคะ รักษาเวลากันนิดนึงนะคะลูกนะคะ มา นะคะอ่ะ กางหน้าไว้เลยนะคะ เซ็นเสร็จแล้วเดินออกช่องทางด้านนู้นได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอสักครู่เดียวเดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมกันอ่ะใครยังไม่ได้เซ็น อ่ะใครที่บอกว่ามีของนะอ่ะน้องๆคนไหนที่ต่อคิวอยู่เดินมานะคะชิดในกันเลยทางด้านนี้แล้วก็เปิดหน้า ดี วี ดี ไว้เลย เปิดหน้าไว้เรียบร้อยนะคะ อย่าลืม อ่ะ <laughs> อ่ะเดินมาทางด้านนี้เลยนะคะ อ่ะโชว์ ดี วี ดี นิดนึง เออ อ่ะนะคะเดินมาเร็วๆนิดนึงนะคะน้องๆพี่รบกวนนิดนึงเพราะว่าแถวยาวมากเลยนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆทางด้านหลังจะไม่ได้ลายเซ็นของพี่ฤทธิ์เดอะสตาร์นะคะดังนั้นน้องๆ เซ็นแล้วนะคะน้องๆเดินได้เลยนะคะเซ็นเสร็จเรียบร้อยแล้วถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วเดินได้เลยนะคะ รักษาเวลานิดนึงนะคะ เพราะตอนนี้แถวยาวมากนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่ด้านหลังจะไม่ได้ลายเซ็นนะคะ เตรียมไว้เลยนะคะใครมีกล้องจะถ่ายก็ถ่ายได้เลยนะคะระหว่างที่พี่ฤทธิ์เซ็นอยู่ก็ถ่ายได้เลยนะคะ อ่ะ น้องๆต่อแถวนะคะเปิด ดี วี ดี ให้เรียบร้อยนะคะเตรียมกล้องให้เรียบร้อยใครจะถ่ายรูปกับพี่ฤทธิ์นะคะก็แชะภาพได้เลยนะคะระหว่างที่พี่ฤทธิ์เซ็นอยู่ก็แชะภาพได้เลย นะคะ เดินเข้ามา เดินเข้ามานะคะทางด้านนี้ รบกวนรักษาเวลาให้พี่นิดนึงนะ เดี๋ยวด้านหลังจะไม่ได้ลายเซ็นนะคะ ใครที่มีนะคะ ใครที่มีของมามอบให้นะคะพี่ฤทธิ์ก็สามารถมอบได้เลยนะระหว่างแจกลายเซ็นตอนนี้นะคะ <laughs> อ่ะเดินเข้ามานะคะรอได้เลยด้านหลังเดินเข้ามาใกล้ๆเลยลูก นะเตรียมกล้องไว้เลยเดินเข้ามาลูกมาใกล้ๆลูก อ่ะเดิน
ขอความกรุณาทุกคนนะ ถ่ายได้แต่อย่าสิงลิฟต์
อ่ะน้องๆนะคะด้านหลังอย่าลืมนะคะเปิดหน้าที่จะให้พี่ลิสเซ็นได้เลยนะคะที่ ดี วี ดี นะคะแล้วก็อย่าลืมใครที่บอกว่าจะถ่ายรูปนะคะถ่ายแบบด่วนๆเลยนะระหว่างพี่ลิสเซ็นอยู่ก็ถ่ายได้เลยนะ นะคะ เดินมานะคะหยุดรอตรงนี้สักนิดนึง อ่ะ นะคะใครที่มีนะคะของ มาฝากนะคะพี่ฤทธิ์ก็สามารถมอบให้ได้เลยระหว่างที่แจกลายเซ็นอยู่ตอนนี้นะคะสำหรับใครที่ต่อแถวอยู่นะเปิดหน้ารอเลยใครที่อยากจะถ่ายรูปนะคะ ระหว่างที่พี่ฤทธิ์เซ็นอยู่เนี่ยถ่ายได้เลยนะคะไม่ต้องรอพี่ฤทธิ์นะถ่ายได้เลยนะคะน้องๆแล้วรีบเดินออกทางด้านช่องท่านทางด้านนี้ได้เลย เพราะว่าตอนนี้แถวยาวมากนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆทางด้านหลังจะไม่รับลายเซ็นนะคะ อ่ะนะคะเปิดเอาไว้เลยเตรียมตัวเตรียมกล้องไว้เลยนะคะไม่เสียเวลาเนาะนะคะทางด้านหลังเปิดไว้นะคะ ดี วี ดี
ตอนนี้นะใครที่มี ดี วี ดี แล้วต่อแถวแล้วหยุดอยู่แค่นั้นนะครับเราไม่ให้เรา
ว่าตอนนี้กำลังรอแจกลายเซ็นเปิดหน้า ดี วี ดี ไว้เลยนะคะบอกไปแล้วว่ามีทั้งหมดสองจุดให้เซ็นหน้าปกหรือว่าสีเขียวนะเป็นแผ่นด้านในนะคะเปิดได้เลยระหว่างรอใครอยากถ่ายรูปถ่ายได้เลยพี่ก็บอกว่าให้เวลาแค่สามวินาทีต่อหนึ่งคนเท่านั้น นะสามวินาทีต่อหนึ่งคนเท่านั้น อ่ะนะเซ็นได้เลยนะคะทางด้านนี้ นะคะนี่พี่เขามีท่า นะคะอ่ะพี่ก็บอกแล้วว่าถ่ายไง ให้ให้เห็นง่ายๆนะชัดๆนะคะก็ทำตามพี่เขาเลย อ่ะ คนละสามวินาทีเท่านั้นนะคะ สามวินาทีเท่านั้นนะคะ ชัตเตอร์ช้าไปนิดหนึ่ง อ่ะ อ่ะเดินเข้ามาเลยนะคะเปิดเอาไว้เลยเตรียมกล้องไว้เลยนะ นะคะเข้าโปรแกรมเลยบางคนนี่ลนอยู่เลยนะยังไม่ทันเข้าโปรแกรมกล้องเลยนะเข้าโปรแกรมไว้เลยเตรียมตัวได้เลย
มันจะได้กดทีเดียวเผื่อเสีย
ใช่แล้วนะเผื่อเสียนะคะตั้งไว้เลย อ่าตอนนี้นะคะ รักษาเวลานิดนึงนะน้องๆนะคะเดินเข้าไปข้างในนะเซ็นเสร็จแล้วนะคะ ถ่ายเสร็จแล้วปุ๊บนะเดินไปได้เลยนะคะทางด้านโน้นออกช่องทางด้านโน้นได้เลย เดินเข้ามาเร็วๆลูกทางด้านนี้นะคะ เตรียมเข้าโปรแกรมกล้องไว้ด้วยนะคะใครที่บอกว่า อยากจะได้ภาพนะคะกันเสียก็อย่าลืมนะสิบสองช็อตพี่เขาบอกไปแล้วนะคะอ่ะน้องๆ คนละสามวินาทีเท่านั้นนะคะ อ่ะ ได้ค่ะ อ่ะ สำหรับนะคะบรรดาแฟนคลับนะคะ เซ็นเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนั่งรอก่อนยืนรอก่อนนะคะเดี๋ยวจะมีการถ่ายรูปรวมนะคะกับพี่ริทเดอะสตาร์อีกครั้งนะคะ หนึ่งคนนะคะพี่ก็บอกว่าให้เวลาแค่สามวินาทีเท่านั้นดังนั้นรีบๆเลยเข้าโปรแกรมกล้องกันเลยนะคะแล้วก็เปิดหน้า ดี วี ดี ไว้นะคะสามวินาทีเท่านั้นนะคะน้องๆแต่ว่าเมื่อเซ็นเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมกับพี่ริทเดอะสตาร์นั่นเองนะคะนะคะอย่าเพิ่งไปไหนนะนะคะน้องๆนะคะเซ็นเสร็จแล้วก็อยู่รอกันก่อนเนาะอ่ะใครที่กำลังต่อแถวอยู่เปิดเลยนะคะโปรแกรมถ่ายรูปนะคะ เปิดเอาไว้เลยลูก อ่ะ ตอนนี้ใครมี ดี วี ดี เปิดหน้าไว้เลยนะคะเตรียมกล้องไว้เลยด้วยอย่าเพิ่งไปไหนนะเซ็นเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ริทเดอะสตาร์ของเราเนี่ยจะมาถ่ายรูปร่วมกันนะคะกับบรรดาแฟนคลับในวันนี้นะคะที่ บี ทู เอส สาขาเซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้นั่นเองนะคะ อ่ะใคร ใครใครยังไม่ได้เปิดหน้า ดี วี ดี เปิดเลยนะ เปิดเลยนะคะแล้วก็เตรียมกล้องไว้เลยนะลูกเข้าโปรแกรมกล้องไว้เลยจะได้ไม่เสียเวลานะคะคนหนึ่งพี่เขาให้มีเวลาแค่สามวินาทีเท่านั้นนะเร็วๆนิดหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวด้านหลังจะไม่ได้ลายเซ็นนะคะ อ่ะน้องๆนะคะต่อแถวเลยนะคะ นะคะอ่ะอย่าลืมเข้ากล้องเลยเข้าโปรแกรมกล้องเลยนะคะใครมีโทรศัพท์หรือว่าเตรียมกล้องมาก็เตรียมเลยนะลูก
เตรียมซีดีพร้อมเตรียมกล้องพร้อมและเตรียมสติตัวเองด้วย กดกล้องหน้าไปเลยเตรียมสติตัวเองด้วย ช้าคราวนี้พี่ปัดทิ้งแล้วนะวางเลยครับไม่ถ่ายให้ครับตั้งสติด้วยตั้งสติที่สำคัญ
พี่เขาบอกไปแล้วนะคะอ่ะอย่าลืมปรับเป็นกล้องหน้าด้วยนะคะบางคนยังเปิดเป็นกล้องหลังอยู่เลยปรับเป็นกล้องหน้าให้พี่เขาด้วยนะคะ นะคะปรับเป็นกล้องหน้านะคะแล้วก็เปิด ดี วี ดี เอาไว้เตรียมพร้อมเลยนะคะ นะ อ่ะและอย่าลืมนะเซ็นเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมกับพี่ริทเดอะสตาร์กันนะคะ น้องๆใครที่ ใครที่ต่อแถวอยู่เปิดเลยนะ เปิด ดี วี ดี พร้อมกับตั้งกล้องเปิดโปรแกรมนะคะแล้วก็เปิดเป็นกล้องหน้าเลย ย้ำนะเปิดเป็นกล้องหน้าเลยนะคะน้องๆ มือถือค่ะมือถือ มือถือใครมือถือใคร อ่ะ เปิดนะคะดีวีเปิดหน้า ดี วี ดี ที่จะให้เซ็นไว้แล้วก็เปิดกล้องหน้าไว้เลยนะคะใครที่ใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปนะคะก็เปิดกล้องหน้าไว้เลยนะคะ ค่ะ รัวกล้องมากนะคะอ่ะ อ่ะ เปิดเปิดเลยนะคะเปิดหน้าแล้วก็เตรียมกล้องหน้าไว้นะคะเตรียมกล้องหน้าไว้เลย เตรียมกล้องหน้าไว้เลยนะคะ อ่ะเดินเลยค่ะทางด้านนี้เลยเดี๋ยวรอตรงนี้นิดนึงนะคะ อ่ะนะคะเปิดเลยนะอย่าลืมนะน้องๆนะคะแล้วก็บรรดาแฟนคลับทุกท่านนะคะเปิด ดี วี ดี หน้าที่จะให้พี่ลินเซ็นเสร็จเรียบร้อยแล้วเตรียมกล้องไว้กล้องเนี่ยปรับเป็นโหมดกล้องหน้านะคะเสร็จแล้วเดินมาตรงนี้ถ่ายแชะเลยให้เวลาสามวินาทีนะคะด่วนๆเลยนะเดี๋ยวข้างหลังจะไม่ได้ลายเซ็นนะคะ เร็วๆๆๆๆๆๆๆเร็วๆๆๆๆอ๋อยัง นะคะ อ๋อน้องก็รัวกล้องอยู่อ่ะเร็วๆเลยนะคะเดินมา ไหนหางแถวอยู่ไหนคะยกมือหน่อย หางแถวอยู่ไหน ใครที่อยู่สุดท้าย พอแล้วนะพอแล้วพอแล้วนะคะหยุดหยุดตรงคนสุดท้ายตอนนี้เลยเดี๋ยวส่งทีมงานไปล็อกตัวไว้นะคะว่าใครเป็นคนสุดท้ายของหางแถวนะคะอ่ะ อย่าลืมเปิดกล้องหน้าเอาไว้น้องๆแล้วก็เตรียมนะคะ ดี วี ดี เปิดหน้าไว้เลย บางคนมือสั่นนะคะตั้งสติพี่ก็บอกแล้วตั้งสติมือไม่ต้องสั่นใจเย็นๆใจร่มๆนะคะอ่ะ ถ่ายรูปได้เลยนะคะระหว่างที่พี่ฤทธิ์แจกลายเซ็นเนี่ยถ่ายรูปเตรียมไว้เลย ไม่เป็นไรหล่อทุกมุมหล่อทุกองศานะคะ ถ่ายเลยนะคะน้องๆค่ะเตรียมเอาไว้เลยนะคะ ตอนนี้ตัดหางแถวแล้วนะคะงดต่อแถวแล้วนะคะ งดต่อแถวแล้วนะคะหางฐานหางแถวสุดที่ตรงไหนถือว่าตรงนั้นนะคะ เดินขึ้นมาเลยนะคะ บางคนกำลังฝันหวานอยู่ตั้งสตินิดนึงนะคะ เซ็นเสร็จเรียบร้อยแล้วถ่ายถ่ายให้เวลาสามวินาทีนะคะน้องๆนะพี่ๆทุกท่านเลย เตรียมตัวเลยนะคะ หางแถวตัดแล้วนะคะตอนนี้นะคะหางแถวสุดที่ตรงไหนนะคะก็สุดที่ตรงนั้นแล้วนะคะตอนนี้หมดตรงนี้แล้วถือว่า